ให้ตังเขาแล้ว ทำงานได้เงินให้เงินเขาแล้ว แล้วก็ไปถามหาเงิน ใช้ตังหมดแล้วหรือยังตังที่หนูให้ไว้ยังเหลืออยู่ไหม ตังที่หนูให้ไว้อะใช้อะไร ถ้าถ้าแม่ขออีกก็จะถามว่า เอาไปใช้อะไร เอาไปเล่นหวยใช่ไหม อันเนี้ยจะมีทายาทคนหนึ่งคือลูก <laughs> คือลูก ถ้าเราให้เงินพ่อแม่เราไม่ต้องไปถามว่าเงินเอาไปทำอะไรให้เขาแล้วเขาจะไป เล่นหวยจะไปซื้ออะไรก็เรื่องของเขาแต่ถ้าเราไปถามหา เราจะต้องทุกข์ใจกับลูกเราจนตาย เงินหนูเงินที่หนูให้ไปอย่าไปให้หลานนะอย่าไปเล่นไพ่นะอย่าไปแทงหวยนะอันเนี้ย มันส่งผลมาเป็นความทุกข์ใจปัจจุ